สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม เจอกันกับเฮาสองคนที่เก่าเด้อครับ เก็บผักขายเก่าพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ เก็บ
เก็บผักไปขายตลาดเหมือนเดิมพี่น้องเป็นผักเฮา
ผักไปขายคลองถมจ้า
ก็ยังว่างามอยู่เด้อพี่น้องนี่ยังถือว่างามอยู่ครับ เป็นคอแดง คอแดงรอบนี้งามเนาะ
จ้า เขาก่อใหญ่
แม่นกอใหญ่งามกรอบคอแดงสิกรอบกว่าคอเขียวเด้อพี่น้อง จับแห้งบ่ได้ใบเพิ่นหัก วันนี้เราก็จะมีหอมผักชีเด้อพี่น้องหอมผักชีแล้วก็มี ขึ้นฉ่ายเนาะหน่อยนึงแล้วก็มีฟักทอง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งตามมาพี่น้องบักฮุง <laughs> มะละกอ4-5หน่วยแล้วเก็บไปขาย เกิดนำฮั้วนำสวนเก็บไปขายโลด มื้อนี้เบิ่งทรงคือสิร้อนเนาะ
ก่อนนี่เนาะ แน่นปึ๊กเลย
ตัวนี้พอดีเก็บเลยครับ เดี๋ยวไปคนนี้จักหน่อยพอจะขึ้นช่อดอกขึ้นมาเด้
คนห่อแน่นเลยจ้ะ
มันเก็บมาก่อนเลยเด้อครับผมเป็น คอร์ดขาวเนาะคอร์ดขาวคอร์ดเขียวนี่แล้วก็ baby cos ตอนนี้เตรี
โคแดง
ยมออกตลาดแล้วก็ หอมแดงพี่น้องโอ้ยงามคักพุ่นน่ะ ความยาวเกือบเต็มกระตานี่พอดีเลยความยาวของต้นหอม เดี๋ยวเราก็มาล้างจักหน่อยนะครับผม
ก่อเพิ่นใหญ่ดี
กอใหญ่
โคดแดงอุ๊ย เอาไว้แนว
คือพอจงไว้เนี่ย
เอาไว้ อู้เอาไว้ทั้งหัวก็ได้จัก
เนาะ
3-4 ต้น
จงไว้เอาแนวเพิ่น อันนี้ก็เป็นผักชีจีนนะครับเก็บเรียบร้อยแล้ว ผักชีจีนก็ขึ้นฉ่าย ล้างเรียบร้อยแต่ไปมัดอยู่ตลาดพุ่นละ ขึ้นฉ่ายก็เหลือบ่หลายเด้อครับผมนี่ก็เป็น ที่เขาปรุงขึ้นมาใหม่แหละที่เขาตัด ต้นไปขายปรุงมาใหม่ แต่ปีนี้ดีอย่างพี่น้องปลูกผัก บ่ไข่แดงที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมาอากาศร้อนนะ เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าเขาสิเย็นอากาศเย็นโดนอยู่
ค่อยมีหนอน
แล้วก็หนอนบ่มี หนอนลงปีที่แล้วอุ้ยหนอนลงคักเนาะ
เพิ่นข้าวโพดเพิ่นหลาย
ข้าวโพดหลายเขาไปลงข้าวโพดเบิดบ่
เขาปลูกข้าวโพดหลายแถวนี้
นี่ตัวนี้พี่น้องเสียบแห้ง ใบเขาหลายนำตัวนี้ พอเป็นก้อนดีครับ
จ้ะ
ตอแรกของเพิ่นของเนาะงามแฮง
นี่ต่อ3ค่ะ
ต่อ3แล้วพี่น้อง เอาต่อ3ต่อ4ปันอ้อยเด้
ก็ปลูกมาเรื่อยๆเนาะ
นี่ปลูกมาเรื่อยๆขึ้นอยู่ที่เฮาดูแลครับผม ดูแลดีเขาก็ให้เฮาเก็บเกี่ยวได้โดนแหละ
พรวนดินเนาะผักมันงามอยู่แล้ว
แม่น เรื่องยัดลงถ่ายเลย
ผักชีจีน
จักหน่อยเริ่มร้อนเพิ่นก็เริ่มสิเกิดยากแล้ว สิบ่คือช่วงอากาศเย็นๆ เต็มตะกร้าพอดี พาพี่น้องเบิ่งข้าวโพดจักหน่อยนะครับผมนี่ เกือบได้พอเดือนแล้วเด้อครับผมถึงวันที่18นี่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้ว ถือว่างามเด้อครับรอบนี้ถือว่างามอยู่ การให้น้ำข้าวโพดเฮาก็ให้แบบเรื่อยๆเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าให้จนจืดจนแฉะเด้อครับผมถ้าเบิ่งตอนที่ถ้าดินเขาแห้งเฮาก็มาเปิดน้ำใส่ ต่อรอบหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงกว่าๆเด้อครับผมให้น้ำ ศัตรูของข้าวโพดก็คือหนอนเด้อพี่น้องมันสิมีหนอนลง มื้อนี้บ่มีหนอนนะครับเพราะว่าผมหยอดยาไว้แต่น้อยๆพุ่น หยอดยากันหนอนไว้ ตัวใดมีหนอนลงเบิ่งบ่ยากพี่น้อง แบบนี้ครับที่มีหนอนนี่ขี้ แต่ว่าหยอดยาแล้ว ถือว่างามเด้อครับรอบนี้ เป็นข้าวเหนียวเด้อครับผม ข้าวเหนียวมณีแดงถ้าเบิ่งว่าฝักเขาสิเป็นแบบใด กอใหญ่ๆ
ได้บ่งามถ้าจิ้มกลิออกเลย
ตัวใดบ่งามดึงออกเลยพี่น้อง
แต่กอเดียวนี่ก็
พอซื้อแห้งเนาะ
อิ่มเบิดเฮือนแล้วพี่น้อง
3กอ4กอ20 บาท <laughs> ขายแบบเอาใจลูกค้าอย่างคักเลย
กอใหญ่ๆ ขายแบบ กับ ลูกค้าแบบบ้านนอกเฮาเนาะสิขายแพงเพิ่นก็บ่มีกำลังซื้อค่ะ
แม่นครับผม เราสิไปขาย
เฮาก็เลยขายแบบราคา จับต้องได้บ้านนอกบ้านนาเฮาเพิ่นก็ได้กินได้นำเนาะ
แม่นครับ เราสิไปอิงราคา
กล้าซื้อกินค่ะพี่น้อง
เราสิไปอิงราคาตลาดเพิ่นก็บ่ได้
จ้ะ
เราต้องขายตามนี่แหละตามสภาพตาม บ้านนอกเรานี่แหละพี่น้อง10 บาท20 บาทก็ได้กิน
ขาย แต่คันว่าขึ้นห้างนี่ก็ต้นหนึ่งประมาณ30กว่าบาทอะ
แม่นครับผม
บ่ต่ำกว่า30คันต้นใหญ่ปานนี้เนาะ
แม่น อันนี้ถือว่าต้นใหญ่เด้อครับถือว่าเพิ่นใหญ่อยู่
เคยไปเห็นราคาน้ำห้างอะอุ้ย
แม่นครับ
ตกใจป๊าดว่าแพงปานนี้บ่
ธรรมดาแล้วต้นทุนเพิ่นสูงเนาะเพิ่นขาย
แม่นเพิ่นก็ขึ้นห้าง
มีค่าแอร์มีค่านั้นค่านี้ ค่าพนักงาน
เฮาก็ปลูกเองเฮาก็บ่ได้ลงทุนหยังมากมายเนาะค่ะ
เราก็ปลูกเอง ปลูกแรกๆก็สิบ่ได้งามปานนี้ดอกพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมามันเรียนรู้เองตั่ว
มันรู้เองค่ะ
แม่นรู้เอง ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใด
จ้ามันรู้เองมันรู้ว่าเขา
มันสิรู้เอง
ระยะเวลาของเขาสิ บำรุงเขาแบบใดแบบใดเนาะ
ประสบการณ์เนี่ยเป็นครูของเราพี่น้อง ความผิดพลาดนี่ก็เป็นครูคือกัน เราเคยเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ได้เราก็ต้องพลิกแพลงหาวิธี เอาไปมาก็งามจ้อย
โอ้ยเบิ่ง
รู้แล้วว่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก่อน
งามๆเลยพี่น้องเอ้ย เจอกันตลาดเมืองลิงเด้อครับมื้อนี้เพิ่นมีงานนำตั่วมื้อนี้งาน เจ้าพ่อเชียงสงบ่ เดี๋ยวไปเก็บอีกเด้อครับผมบ่ทันพออีกตะกร้าหนึ่ง
อันนี้เป็นก้อนดี เบบี้คอส
ผักเสร็จเรียบร้อยเด้อครับผม ผักรอบนี้มันขอดแดงมีแต่งามเลย
งามเนาะ
งามงาม
มื้อนี้เก็บหลายค่ะมื้อนี้
เก็บหลายครับ 4 ตะกร้าเนาะ
สี่ตะกร้า
มีครั้งหนึ่งเก็บไป6 ตะกร้าก็ขายเบิดอยู่เด้
สี่ จ้าสี่ตะกร้าพูนๆเลยค่ะ นี่
ขอดแดงงามแฮง
มื้อนี้ผักงามอยู่ค่ะพี่น้อง
ผักสดๆสู่ครับ เอาไป ให้พี่ให้น้องเนาะอยู่ตลาดพี่น้องกินผักสดๆกันมื้อนี้
จ้า
ผักปลอดสารนะครับผม ไปเจอกันอยู่ตลาดเมืองลิงครับผมมื้อนี้ช่วงบ่ายเนาะเจอกันตลาดเมืองลิงเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันพี่น้องว่า เขาสิขายเบิดบ่หรือสิเหลือบ่ <laughs> นัดที่แล้วเหลือน้อยๆ ห่มม่วงห่มเดือนพี่น้องเบิ่งมีทั้งดอกมีทั้งหน่วย พาพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดครับผม ไปเจอกันตลาดครับ